สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตัน
ครับผม
ครับ
ดัมซิ่งครับผม
นึกว่าไทยปก
ก็ วันนี้เนาะ
ครับผม
จะมาแจ้งข่าวนะครับกับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
อืม ครับ
สืบเนื่องจากนะครับมีทางท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ท่านเคยมอบค่ากับข้าวเนาะให้กับพวกเรานะฮะ
ครับผม
อืม
ท่านได้ติดต่อมาว่ามีวัตถุประสงค์
เราไม่ใส่เติบเลย
ที่จะให้นำเงินส่วนที่เหลือนะครับ
อ่า
มาแบ่งกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเรา
อืม
ไม่ได้พักอยู่ที่เดียวกันเนาะ
อือฮึ
ครับผม
พักใครพักมันก็จะได้นำเงินส่วนนั้นมาทำกับข้าวกินกัน
ครับผม
อืม
แล้วก็อาจจะได้มีเงินส่วนต่อๆไปอีกอะไรประมาณนั้นเนาะ
อือฮึ
อ่า
ซึ่งเงินทั้งหมดเนี่ย มันจะเหลืออยู่ 1,234 บาทเนาะ
อืม
นะครับก็จะแบ่ง กัน3คนนะครับเพราะว่าพี่กับพี่บ่าวได้ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะคนละ
คนละ 500 ครับผม
500 บาทนะครับ เงินในส่วน
อ๋อ
ได้ไปแล้วนะฮะ
นี้เนี่ย แบ่งกัน3คนก็จะเหลือคนละ 411 บาทเนาะ
อืม
นี่ซึ่งก็ได้ทำกองมาเรียบร้อยแล้ว
เอ้า ครับผม
อ่ะพี่นาย
รับไปก่อนเลยเอ้าเดี๋ยวผมเป็นคนมอบ
ครับผม
อ่ะโอเคเออ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
411 บาท
11 บาท
11 บาท
ครับผม
นี่ของใน
โอเคครับโอ้ยฮะ นี่นะท่านผู้ชม
อ่า
400นะฮะ
ขอบคุณคร
แล้ว
ับ
อันนี้ของกัปตัน
ก็อีกเหรียญ11
ครับผม
ครับผม
บาท
400 บาทเนาะแล้วก็มี 11 บาท
อันนี้ของไอ้ก้าวเอาก้าวไม่เอา
นะครับ
ขอบคุณครับ
เอา อ่ะ
แล้วก็ซึ่ง
อธิบายรายละเอียดว่าทำไมนะครับถึงอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
ซึ่งก็จะมีรายละเอียดเนาะที่เราไปซื้อของเนี่ยแล้วก็เราไม่ได้ถ่ายคลิปอีก
เชิญ ครับผม
911 บาทนะครับ
911 บาท
ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3อย่างเนาะอย่างที่1ก็คือ วันนั้นที่เราไปซื้อปลาเผาเนี่ยที่คุณแม่รุ่งเลี้ยงเนาะแล้วก็เงินยังขาดอยู่เราก็เลยดึงเงินจากกองกลางตัวเนี้ยไปใส่นะฮะ
อือฮึ
อืม
บวกกับซื้อผักซื้ออะไรด้วย
อือฮึ
500 บาทเนาะ
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่2เราซื้อกับข้าวกินที่บ้าน3พี่น้องวันนั้น
อือฮึ
หมดไปประมาณ232 บาทเนาะพร้อมกับซื้อน้ำด้วย
อืม
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่3ล่าสุดเลยครั้งล่าสุดก็คือน้องไอซ์กับน้องปอนเนาะซื้อผักที่ตลาดวันที่พี่แดจันคึมป่วยนะครับ
อ๋อวันนั้น
179 บาทนะก็จะรวมเป็น911
ครับผม
บาทเนาะนี่คือส่วนที่
อือฮึ
อือฮะ
เราไป
อืม
ซื้อแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิป
ครับ
นะก็บางทีกลัวว่า
อ่า
FC อาจจะไม่รู้เนาะ
อืม
อ่า
แต่ว่าเราก็ไปกันหลายๆคนอยู่ยังพอจำได้นะทุกท่าน
แล้วยอด
ครับผม
ก่อนแยกเนี่ย
อ่า
เท่าไหร่
ก่อนแยกใช่ไหมครับ
ยอดทั้งหมดเลยื่
เม อกี้เนาะ
อ่า
รวมของพี่ด้วยแล้วก็แยกย่อยแล้วก็
สาม
งงไหม
ก็ ยอด ถ้ารวมของพี่เอกด้วยเนาะ
อ่า อ่า
1,000 ใช่ไหม จะเป็น 2,231 บาท
อ่า
แต่ว่าตัดของพี่เอกออกไป 1,000 กับพี่บ่าวคนละ
อ่า อืม
500 นะครับก็จะเหลืออยู่ยอดเดิม
อืม
1,234 บาทนะครับ
อืม
ถ้า
อันนี้
เราบวกกับส่วนที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยเนี่ย
อ่า
ก็จะเป็น เท่าไหร่แล้วนะ
3,000
2,145 บาทนะครับ
อ่า
ยอดหลักๆเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่านั่นแหละก็คือเราไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยตอนที่เราไป
ผม อันนี้ต้องชี้แจงด้วยนะว่ารวมยอดกับ
ใช่
ทางด้านที่
ไม่ได้ถ่ายคลิป
อ่า
น้องปอนที่เหลือจากค่ากับข้าว
ครับผม
ทั้งหมดแล้วนะฮะทุกท่านเนาะ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ส่วนของคุณแม่เมย์เนี่ยวันนั้นเนาะที่คุณแม่เมย์เลี้ยงหมูกระทะนะครับ
นะครับ อ่า ครับผม
อืม
ก็เหลือจากการกินหมูกระทะเนี่ยประมาณ 1,800 บาท
ใช่
เราก็นำไปรู้สึกว่าจะซื้อกับข้าวช่วงเช้าหรือเปล่าตอนนั้นเนาะ
ช่วง
ใช่
นะ
เช้าก็ไปซื้อกับข้าวหมด
อ่ะฮะ
ไปประมาณพันกว่าๆนี่แหละเราก็จำไม่
ครับผม
ใช่ใช่ครับผม
ได้แล้ว
ครับ
อ่า
ก็ใช้เงินส่วนนั้นไปแล้วนะครับ
อ่ะ
อืม
ใช่
แล้วก็อีก นั่นแหละ เงินก็ประมาณนี้เนาะ
อือฮึ
อืม
แยกกัน3 คนก็
ว่าง่ายๆเวลาเงินที่เราเป็นเงินค่ากับข้าวเนี่ย
ครับผม
ส่วนใหญ่ที่เราซื้อนู่นซื้อนี่เราจะไปด้วยกันตลอด
อืม
อือฮึ
อืม
แล้วก็ สังเกตดูมันจะมีคลิปนับเงินอยู่ข้างถนนแบออกมา
ใช่
อืม
ตลอด
ใช่ใช่
หลังจากซื้อของเสร็จ
อืม
นะ
ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นบางทีเล็กๆน้อยๆนะเราซื้อแบบรีบๆ
อืม
5 บาท
ด้วย
อืม
10 บาทอะไรประมาณนี้ก็ไม่
ใช่แล้วก็
ซึ่งอันนี้นะครับพวกเราทุกคนต้อง
ได้ถ่าย
ขอโทษนะฮะทุกท่านถ้าทำให้แบบว่า
ขอโทษนะครับผม
ไม่ชัดเจนเนาะเพราะว่าด้วยความที่คิดว่ามัน
ใช่ อัด
เล็กๆน้อยๆแล้วก็เลยทำให้ดูเหมือนว่า
ใช่
อืม
มันจะมียอดที่ไม่ตรงกันและก็หายไปนะครับอันนี้พวกเราทุกคนก็ขอโทษแล้วก็ขอยอมรับนะครับผิด
อืม ครับผม ครับ
ครับผม
จะนำมาปรับปรุงนะครับทุกท่านเนาะนะฮะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวว่าเงินนะไม่ได้หายไปไหนพวกเราลองมา
ไม่ได้หายไปไหนนะครับพวก
คุยมาถามอะไรกันแล้วก็คือตรงนะตรงทุกบาททุก
ครับผมตรง
อืม
สตางค์
อือฮึ
นะแล้วก็ขอบพระคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านคอยเมตตาพวกเรานะ
ครับผม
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 ขอให้ท่านสบายใจได้นะ
ครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์เราบริหารอย่างถูกต้องแน่นอน
ครับ
ครับผม
นะครับ
ผม
นี่ก็คุยปรึกษากันแล้วเมื่อกี้เนาะ
ใช่และที่
ครับ
และ
สำคัญ
มียอดนึง
ยัง
ฮะ
ก็มีเงินอีกส่วนหนึ่งที่ผมยัง ไม่ได้มอบให้ทุกคนก็คือเงินค่าแก๊ส
อ๋อค่าเกต 500
อืม
ใช่วันนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับผม
มอบค่าแก๊สให้500แต่ว่าทุกคนเนี่ยแยกย้ายแบบไปอยู่นะห้อง นะไปอยู่บ้านเช่าเนาะ
อ๋อ
ครับผม
ผมก็เลยไม่ได้เอาเงินตุนตอนนั้นไปเติมแก๊สเพราะว่ามันไม่ได้เติมแล้ว นะ
แมวไว้เติมเหรอ
ไม่เอาไปเติมเพราะมันยังเต็มอยู่
อ๋อ
อืม
มันยังใช้ได้อยู่ก็เลยว่าจะเอาเงินส่วนเนี้ย
อ๋อ
แบ่งให้ทุกคนเท่าๆกันเงิน
โอ้ครับผม
อืม
ค่าแก๊ส500
อืม
เนาะอันนี้500 บาทนะฮะเป็นเงิน
ครับ
คนละช่อง
ค่าแก๊ส
อ๋อครับ
ช่องละ 100เนาะ
โอ้
ถูกต้องเนาะ
โอ้
โอเคอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้
โอ้เราก็นึกว่าไปเติม
โอเคอ่ะ
ขอบคุณครับ
แก๊สขอบคุณครับ
ไม่
นี่นะ
อ่ะ
โกไล
ได้แล้ว
โกวา
ครับผม
ของพี่บ่าวไว้กับผมนะฮะทุกท่านผมเป็นพยานได้
แล้วก็ นี่นะของพี่บ่าว
พี่บ่าวแต่มันครับผม
และนี่ก็
ใส่กี้นะฮะผม
อันนี้จะเป็นในส่วนของค่าแก๊สเนาะ
ของผม
ครับ
ที่ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านเอาไว้ให้เติมแก๊สบ้านพี่นายแต่ว่าพี่นายเห็นว่าพวกเราออกไปพักข้างนอกก็เลย
ครับผม อือฮึ
ไม่ได้เอาไปเติมนะ
ไม่ ได้เอาไปเติม
ก็เลยนำเงินส่วนนี้มาแบ่งกับพวกเราด้วย
อืม ครับผม
ครับผม
นะให้เราได้ไปซื้อกินซื้ออะไรกันเนาะ
ก็ หมดแล้วนะ
ครับ
หมดเรียบร้อยนะครับผมเงิน
เงิน
ก็
ไม่เหลือ
โครงการค่ากับข้าวเนาะ
ค่ากับข้าว
ใช่
ก็เราก็มาแบ่งกันตามวัตถุประสงค์ของผู้ใหญ่ใจดี
หมดแล้ว ส่วน ค่า ที่เราออกไปทำโครงการยังอยู่นะฮะแต่ว่า
ครับผม
เรา
อืม
ยังไม่ได้ไปทำงานเราก็เลยไม่ได้ชี้แจงเนาะ
นี่
ยอดโครงการเนาะ
นะครับยอดยังเหมือนเดิมนะครับทุกท่านยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ
อันนี้เงินที่เราจะไปทำโครงการยังอยู่
ครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
เราจะแบ่งเป็นสัดส่วนไว้
นี่
ครับนะครับผม
บ้านยายนางบ้านสาวพี่น้อง
ครับผม
มัดเอาไว้ในถุงแยกกัน
ครับผม
ครับผม
ต่างหากแล้ว
นะ
ไม่มีใครไปแตะตัวนี้
ครับผม
เดี๋ยววันที่เราไปเริ่มสำรวจเนาะแล้วเราได้หลังที่เราจะเข้าช่วยเหลือเนี่ยเราจะเอายอดตัวนี้มา
อ่า
นับโชว์
นับแล้วก็ชี้แจงอีกทีนึงว่าเรามียอดตั้งต้นเท่านี้
อืม อืมอืม
เนาะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตแจ้งข่าว
ประมาณนั้น ครับผม
FC เนาะ
อ่ะครับผม
ก็ขอบพระคุณอีกครั้งครับผมสวัสดีคร
ครับขอบพระคุณมากๆนะครัับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
บ
แม่จบเลย
อ่ะ โอเค
ก็
ก็ขออนุญาตแจ้งข่าว FC เนาะเดี๋ยวก็จะลุยงานนะฮะ
แจ้งข่าวนะท่านผู้ชม
ฐานพี่กันต่อเพราะเหลือระบบไฟ
เราก็จะมาลุยงานต่อเนาะ
อือฮึ
อีกไม่เยอะแล้วนะฮะ
วันนี้
ก็สรุปแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะขอ
ยังไม่แปดเหรอ
ยัง
ขอบคุณผู้ใหญ่
แป๊บ
เอา
ใจดีนะที่
นึงนะ
เนาะผู้ใหญ่
ครับ
ค่าอาหารทีมงานของเรานะครับ
ใจดีที่เมตตาค่ากับข้าวเรามา
ใช
วันนี้เราก็เอา
่
ที่ผู้ใหญ่ใจดี
มา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะครับผมเนาะ
คล้ายๆกับว่าทำตามวัตถุประสงค์ให้ได้ใช้ประโยชน์ดีกว่าเพราะว่ากว่าที่เราจะไปทำจิตอาสาอีกก็นานเดี๋ยวอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม
อืม
กินซื้ออะไร
อืมอืม
ครับ
เนาะ
อืมอืมอืม
อ่ะโอเค
ครับ
นะครับครับผมอ่ะ
ครับทุกท่าน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับคุณครับ
เดี๋ยวก็จะโอ้โหน้องหมา นอนหน้าพัดลมสบายเลย
สวัสดีครับ
ใช่
นี่ก็
<laughs> อ่ะ
ประมาณนี้นะครับผม
ฮะ
เขาแปดกันหมดแล้วเหรอ
ก็แปดกันหมดแล้วเหรอ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เรายังไม่ถึงเลย
เหมือนรถอะไรมา
นี่เขาเดินเข้าบ้านพ่อพี่เอกเต็มเลย
อ๋อ เดี๋ยวผมว่าตอนเดินออกมาเขาอาจ
เอาก็จะทำอะไร
จะแวะมาอุดหนุนนะ
ใช่
อ่ะโอเคครับผม
เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ
โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ